สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะอาจุมม่าพาไปมูเราจะไปที่ไหนกันคะคุณแนน
ที่
ที่
นึกก่อน
ที่ไหนอะคะ
ที่วัดถ้ำเขาสิงโตไง
วัดถ้ำเขาสิงโตทำไมมีแต่พญานาคล่ะคะเนี่ย
มันอาจจะเกี่ยวกับประวัติของเขาก็ได้นะ
โอ้แล้วประวัติถ้ำเนี่ยเป็นมายังไงคุณแนน
ประวัติถ้ำก็ค่อนข้างน่ากลัว
พอจะรู้ไหม
แต่เดี๋ยวเราขอไป Google สักแป๊บหนึ่งแล้วจะมาแปะไว้ให้เลย
ตัดเข้าโฆษณาสักครู่ค่ะแตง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 
คลิปจะจบอยู่แล้วค่ะคุณ พร้อมเข้าที่ระวังไปกันเลย
ไปกันเล ยอ้าวนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ทางเดินนะคะ ที่เราจะไปเข้าถ้ำกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เขาไว้ทำอะไรคะเนี่ยคุณแนน
ก็เป็นลานโล่งเอาไว้ทำอะไรดีอะนั่งสมาธิกลางเต็นท์เหรอคะ
อาจจะใช่เนาะเป็นศูนย์รวมพลเนาะ 2,750 พระองค์ที่มารวมพลกันอาจจะเป็นตรงนี้อุ๊ยไม่ได้
โอ้ยไม่ได้นะคะเนี่ย
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากอากาศดีไหมคะเนี่ย
อากาศก็โอเคค่ะค่อนข้างอบอ้าว
โอเค โอ้ค่อนข้างอบอ้าวเนาะวันที่เราไปกัน
แดดร้อนดูสภาพค่ะดูสภาพ
แดดร้อนตรงนี้คือทางขึ้นหรือเปล่าเอ่ย
อันนี้คือเรากำลังจะไปลงถ้ำกันแล้ว
เราจะไปลงถ้ำกันแล้วโอ้โหทางเข้าถ้ำนี่ก็คือถ้ำจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้ำจริงไม่หลอกไม่หลอก
ไม่หลอกเนาะ นี่คือพ่อปู่อะไรคะเนี่ย
พ่อปู่ฤาษีอะไรชื่ออะไรนะ
พ่อปู่ภุชงค์อะไรสักอย่างใช่ไหมเดี๋ยวขอไป Google ก่อนนะคะ
<laughs> จะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเลย
ขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเลยค่ะ นี่คือปากทางเข้าถ้ำนี่เข้าหรือยังคะเนี่ยคุณแนน
ก็น่าจะใกล้แล้วมั้งอ๋อ
ใกล้แล้วเนาะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นพ่อปู่หรือเปล่าใช่ไหม
ทางแวะไหว้ก่อนเข้าไปว่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง เข้ามาเรียบร้อย
เข้ามาเรียบร้อยโอ้โหทางเข้าถ้ำนี่มีไฟประดับตกแต่งนี่คือในถ้ำจริงๆใช่ไหมคุณแนน
ถ้ำจริงๆ
แล้วข้างในมีอะไรบ้างอะที่คุณไปมา
ข้างในมีแต่ความมืดก้อนหินนะคะ
จริงเหรอแล้วทางระยะทางมันอากาศหายใจออกไหม
เอาก็พอได้อยู่อ่ะ คนสำหรับคนแข็งแรงอย่างเรา
เนาะเราเดินกันก็คงไม่มีความเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยเลยแค่หอบหน่อยๆ
หอบ <laughs> ถ้าเราไม่ได้ตัดเสียงทิ้งนะคะคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงหายใจรุนแรงมากนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเราเดินกันเหนื่อยมากเนาะ
ดูสภาพแต่ละคนซะก่อน
นี่ ทุลักทุเลใช้คำว่าทุลักทุเลทีเดียวนะคะ
ใช่
อันนี้ชี้อะไรเนี่ยชี้อะไร
ชี้ไปเรื่อยไปเรื่อยอะค่ะ ไม่มีอะไร
<laughs> ชี้ไปเรื่อยๆนะคะเอาแอบดูด้วยแอบดูด้วย
ส่องไปเรื่อย เผื่อจะเจอลงเจอเลขอะไรสักหน่อยนึง
อ๋อแล้วเจอไหมคุณแนนนี่แฟนคลับรออยู่นะเนี่ยแฟนคลับอาจุมม่า
เลขที่นี่อะเหรอ ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นนะใช่ไหม รอ EP ต่อไปนะคะแฟนคลับอาจุมม่านะคะเรายังไม่จบแค่ EP 2แน่นอนนะคะ เดินเข้ามานี่ก็เป็นโถงข้างในหรือยังคะเนี่ยถึงโถงข้างในหรือยัง
นี่โถงข้างในและนี่อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ
อะไรอะคะ
อะไรอะแบบ <laughs> นี่ก็คือไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์เออ
แล้วอะไรอะคะ เป็นลานของพญานาค ไฮไลท์จุดไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คใช่ไหมที่แบบ
ใช่ใช่
อันนี้ก็น่าจะเป็นพ่อปู่เนาะที่เขามีตำนานนะคะซึ่งตำนานเราจะแปะไว้ที่ไหนคะ
แปะไว้ใต้ลิงก์เลย
ใต้ลิงก์เลยนะคะเข้าไปดูได้นะคะ
เพราะว่าตำนานมันยาวมากนะคะ
ใช่ตำนานยาวมาก
ต้องไป หาอ่านเอา
ใช่ ซึ่งตำนานนี้ก็คือชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยเขาเป็นผู้ปริปากเล่าออกมาเองเลยเกี่ยวกับตำนานพญานาคที่นี่นะคะ
โหสุดยอด
สุดยอดเพราะว่าเขาได้ข่าวนะคะดูคร่าวๆเนี่ยว่าถ้ำแห่งนี้จะเป็นถ้ำแบบอยู่ในระดับที่ระดับเดียวกับใต้บาดาลน้ำทะเลค่ะถ้าจำไม่ผิด
เขาเชื่อว่าเป็นถ้ำพญานาคของจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าในถ้ำนี้จะมีหยดน้ำที่แบบว่าหยดอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่รู้มาจากไหนเนาะทั้งที่เป็นหน้าแล้งอะนะที่เรานั้นเราเข้าไปอะนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะมีตัดไฮไลท์มาชมนะคะ ว่าแบบมีหยดน้ำจริงๆอันนี้เดินไปไหนกันคะเนี่ย
ก็เดินไปไหว้เรื่อยเปื่อยอะค่ะริมทางเดินเขาจะมีเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะคุณแนน
มี ของให้ไหว้เยอะแยะเลย
ใช่ไหมแต่ว่าทางนี้ที่เราไปนี่เราน่าจะไปหาเจ้าอาวาสหรือเปล่า
เจ้าอาวาสหลังคาสีส้มๆเมื่อกี้นี้
นี่ไงเห็นไหมหลังคาสีส้มคุณผู้ชมถ้าไปที่นี่ต้องอย่าลืมไปหาเจ้าอาวาสเพราะว่าเจ้าอาวาสดังเรื่องอะไรคะ
ดังเรื่องอะไรอะคะ
รดน้ำมนต์
เราไปทำอะไรอะ <laughs> มนต์
ท่านดังเรื่องรดน้ำมนต์ที่ท่านบอกชาวบ้านแห่กันมาทั้งหมู่บ้านเลยไง
เอาจริงเหรอ
รดน้ำมนต์
เขาท่านบอกเมื่อไหร่คะ
ท่านบอกตอนที่เราขึ้นไปไงคุณแนนแล้วเขาก็ท่านก็มีดังเรื่องลงนะเมตตาไม่ใช่นะหน้าทองนะนะเมตตา
เอาจริงเหรอคะ อ๋อ ณ เมตตา
นี่ก็คือตัดภาพเข้ามาในถ้ำอีกทีนึงนะคะเพราะว่าในถ้ำเนี่ยสวยงามมากเพราะว่าเป็นของจริง
อื
อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ยอ้น
ม <laughs>
ไม่สภาพนะคะอาจุมมาจริงๆโอ้โหดูทางปีนขึ้นไป
ก็จะนะอาจุมม่านะคะ ก็จะโห
ขอไปในความทุลักทุเลนะคะ คือมันเป็นแบบ Amazing Thailand จริงๆนะคะ
ต้องออกแรงนิดนึงนะคะออกแรงนิดนึง
ต้องออกแรงนิดนึง อันนี้ผู้ที่เป็นแบบว่ามีอาการหอบหืดเนาะก็ต้องแบบ ระมัดระวังนิดนึงเพราะอากาศข้างในเนี่ยจะแบบว่า
อืม อากาศน้อยนิดนึงนะคะ
น้อยนิดนึง
แต่ว่า
นี่เขาจะมีตั้งหินเห็นไหมคุณแนน
แต่ว่าในถ้ำมันก็ไม่ได้ยาวมากเนาะประมาณ200-300 เมตร
ใช่เดินแป๊บเดียวก็ถึง
เนี่ยหอบหอบหอบ
พอดูสภาพนะคะอาจุมม่าแต่ละคน <laughs> นี่คือทางขึ้นใช่ไหมเนี่ยคุณแนน
นี่กำลังทางขึ้นแล้วค่ะสุดท้ายสุดท้าย
เห็นไหมมัน สุดท้ายเนาะมันก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
โอ้ต้องเหนียวต้นไม้อย่านะคะทำลายธรรมชาติหรือเปล่า
นี่ไง
ต้นไม้หักหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นรอบเขาไปเลย
รอบเขาเลยจริงๆนี่มันมีจุดสกายวอล์กนะคุณแนน
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ไป
เพราะว่าวันนั้นเป็น
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตก
ฝน ฝนจะตกนั่นเอง
จบคลิป
จบคลิปแล้วนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะที่อาจุมม่าพาไปมู
ฝากด้วยนะคะทุกคน
EP หน้าเราไปไหนกันโปรดติดตามตอนต่อไปมันจบแล้วอ่ะ
ร้าน